เสนอละครเงาเรื่อง เมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ เด็กๆ คือเมล็ดพันธุ์ของแผ่นดิน แต่ละคนมาต่างที่มีปัญหาแตกต่างกันไป เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตไม่ได้ถ้าไม่ได้น้ำรักน้ำแรงจากผู้ใหญ่ในแผ่นดิน ที่ร่วมกันรดน้ำพรวนดินด้วยปุ๋ยแห่งความรักและความตั้งใจด้วยสติ ต้นไม้เหล่านี้ จะเจริญเติบโตอย่างมีคุณประโยชน์และไม่มีใครสามารถ โค่นล้มลงได้ เพราะเราปลูกความรักปลูกจิตวิญญาณในหัวใจเด็ก ดังนั้นเมล็ดพันธุ์ของแผ่นดินจะเติบโตได้อยู่ที่มือ ที่หัวใจและเมล็ด รักของผู้ใหญ่ทุกคน
มีเพลงด้วย
เรียกเขามาสิ นี่คนนั้น